สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมีนทุกท่าน ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบสองของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมีนก็คือปลา ชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศีชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาด ชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเอง ในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่น ชาวราศีมีนที่มีความเป็นมิตรมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมาก ดังนั้นชาวราศีมีนมักเป็นผู้ที่เสียสละ พวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ นี่ไม่ใช่คลิปบังเอิญที่ท่านได้มาฟังนะครับ ก่อนจะมาทำคลิปนี้อาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิแล้วได้ตั้งจิตถึงองค์พญานาคราชนะครับ มันก็มีช่วงแวบหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เหมือนองค์ท่านมาสื่อว่าอยากจะให้ทำคลิปเพื่อให้บุคคลที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่านนะครับ ได้รับฟังได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ในหัวข้อคือการบูชาองค์พญานาคราชอย่างไรให้ถูกต้องให้เกิดโชคเกิดลาภเพราะว่าหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ดาวพฤหัสจะทำการโยกย้าย ทุกๆราศีจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนมากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ และหลังจากนี้จะดีมากดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ และในทางตรงกันข้ามในหลังจากวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะคอยเข้ามาหนุนนำกับเหล่าบริวารที่คอยบูชาท่านอยู่นะครับ หนึ่งในนี้ก็คือองค์พญานาคราช ท่านอยากสื่อมาถึงเหล่าสาวก ทุกๆท่านที่บูชาไม่ว่าจะเป็นบูชาองค์พญานาคราชองค์ใดก็ตามนะครับการบูชาขอให้ยึดหลัก การ เขาเรียกว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพราะองค์พญานาคราชท่านได้ตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าต่อท่านจะคอยบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับดังนั้นแล้วควรบูชาด้วยการทำบุญเกี่ยวกับวัดกับวาเช่น ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายถวายวัดหรือร่วมบุญสร้างพระประธานสร้างพระอุโบสถหรืออะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา และอีกอย่างนะครับตามตำราตำนาน พญานาคท่านอยากบวชมากแต่ท่านบวชไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วผู้ที่กำลังบูชาท่านอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าสามารถบวชได้ไม่ว่าจะเป็นนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดนะครับแล้วกล่าวถวายบุญนั้นให้แก่องค์พญานาคราชนะครับหรือถ้าบวชพระเหลืองได้นะครับที่เป็นผู้ชายนะครับบวชพระบวชเณรได้ก็จะยิ่งดีและกล่าว มอบบุญถวายบุญนั้นให้แด่องค์ท่านนะครับรับรองว่าองค์ท่านนั้นนะครับจะ ส่งกลับด้วยพรอันประเสริฐส่งกลับมาเป็นทรัพย์สินเงินทองเป็นโอกาสมากมายมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนเลยนะครับเพื่อที่จะได้เอามาสร้างเขาเรียกว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป เหมือนตัวท่านนั้นนะครับได้ปฏิญาณกับองค์พญานาคว่าจะเป็นสื่อกลางในการสร้างทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนที่มีญาณสัมผัสก็ฟังแล้วก็น่าจะเข้าอกเข้าใจไปในทางเดียวกันว่าการสัมผัสแต่ละคนนี่มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะที่ผ่านมานะเหมือนมี ลูกหลานหลายๆท่านนะครับที่พยายามบูชาเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างเดียวเช่น มีรูปปั้นองค์พญานาคราช บูชาสวดพระคาถาบูชานะครับให้ของเส้นไหว้เยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เกิดผลสำเร็จแล้วก็บ่นว่าบูชาแล้วก็ไม่เห็นจะมีโชคมีลาภบูชาแล้วมูอะไรก็แล้วอะไรก็แล้วต่างๆนานานะครับอยากจะบอกว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นมันสูญเงินเปล่านะครับขอให้บูชาในแนวที่อาจารย์แนะนำที่สื่อมาแนะนำให้นี้นะครับคือการสร้างบุญทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับให้ตรงตามที่องค์พญานาคราชท่านได้ตั้งจิตตั้งใจที่อยากจะทำนะครับรับรองว่าพรอันประเสริฐนะครับจะส่งถึงตัวท่านแบบ สายฟ้าแลบนะครับลองทำดูนะครับแล้วมาเล่าประสบการณ์ให้อาจารย์ฟังนะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทั้งหลายนี่ก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์ได้ตั้งอกตั้งใจมาทำคลิปนะอาจารย์เชื่อว่าก็มีหลายๆท่านที่จะมาคอมเมนต์ต่อไปนี้ว่างมงายหรืออะไรต่างๆนานาไม่ดีหรือโน่นนี่นี่แต่ อย่างน้อยๆอาจารย์ก็เชื่อว่าจะมีคนบางกลุ่มที่ฟังแล้วสัมผัสได้เข้าใจได้จริงๆนั่นมันก็คือผลสูงสุดในการทำคลิปในวันนี้แล้วนะครับถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วลูกหลานพญานาคราชรู้สึกว่ามันดีมันมีประโยชน์มันต้องแชร์ออกไปมันต้องให้ลูกหลานพญานาค ใน ทั่วประเทศไทยนี้ในทั่วโลกนี้ได้มีโอกาสรับฟังคำแนะนำนี้เพื่อนำไปปฏิบัตินะครับขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับสวัสดีครับ